ไปบื้อกันเลยเฮ้ยปัดระเบิดมาติดดาวนี่หว่าผมไม่ปัดระเบิดแล้วกันนะ3 2 1ไป โอ้โหขับสี่โอ้โห พุ่งเลย
แปลกๆนะคันม่วงอ่ะ
อะไรวะรถคันเดียวกันแรงกว่า
ลงเครื่องมาไม่รู้อะ
เดี๋ยวไปอยู่
โอ้โหโดน GTO ว่ะ มาตอนนี้ไป 3 2 1ไป โอ้โห ขับสี่มันออกตัวไววะ
จังหวะนั้น
เอามาเล่าซ้ายมืออะ แรกนะ
เฮ้ยยังแพ้เอาไม่ดี
อะไรวะ
เฮ้ยแต่มันมาว่ะรอบปลายๆมันมาอยู่นะ
หรือว่าแต่งไม่เต็มแต่งเต็ม
เป็นทำไมอ่ะ
2 1ไป โอ้สไลด์สไลด์ สไลด์ไม่ทันเลยว่ะ
น่าจะเรื่องลืมใส่อะไรสักอย่างแน่เลย
หมอบด้วยหมอบด้วย X X X
อะไร
ผมบอกวะ
หมอบแรงเลย
หมอเพื่อนแรง
เฮ้ยทำไมมันเรื่องแปลก
ไปเลยแล้วกัน
ไม่กูอ่ะ
ตั้งใจไหม เอ้า
โอเคตัว3 2 1ไป ต้องแบบนิ่งๆให้โดน GTO แน่เลย
ไม่รู้เป็นที่หล่อวะ ครับ
ที่ผมเอาขับบอก
หนักเกิน
แน่
จ้า
ปฏิบูลไพ่มาสกิดผมอ่ะ
มา
เฮ้ยโอ้โห
แล้วพี่ก็มาลายเดียวกันกับผมซะด้วย เฮ้ยพี่อะไรนะ
อะไร
เอาที่วัดเป็นอะไรวะน่ะ
กระตุกเล็กน้อยกระตุกเล็กน้อย
มันจะแปลงร่างเลย
โอ้มันเหมือนต่างกันอยู่อะ ว่า GTO น่าจะแรงกว่า SR
ว่าน่าจะต้องไปขับเลยแบบที่มีทางโค้งเยอะมากนี่มัน ไม่ต่างกันแล้วก็เรียงกันอย่างเงี้ย
ถ้าแต่มันแรงก็เป็นชีล่ะเมื่อวาน
ผมว่ามันเป็นที่การกระแทกมากกว่า แล้วก็ไอ้แบนชีที่มันแพ้ SR เมื่อวานผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าทางโค้งเยอะว่ะแบนชี GDS
ไปมาปะ
โค้งไม่ค่อย
ไปมา ดูตูดตูดตูดเฮ้ยโถเขียบพุ่มยาหน่อยเดียวหยิบความเร็วเสียเลย
เราไปอ้างซะแล้วอ่ะ
ในตรงยาวด้วย
วิดีโอนี้เกาะกลุ่มนะครับ
ต้องรอพลาดอย่างเดียวไม่งั้นตามไม่ทันหรอก ชัดเจนอะผมว่าน่าจะต่างกันสัก10อะความเร็วน่าจะต่างกันสัก10
ถ้าออกตัวก่อนน่าจะเปรียบเลย อยู่ไหม
ไม่น่าได้เปรียบ
เพราะว่ามันทิ้งแบบมันทิ้งก็จริงแต่มันทิ้งไม่แบบว่าไม่ถึงขั้นแบบหมดสายตาเฮ้ย
ขี่เฉยๆก็ชน
ออกตัวก่อน
เออเฮ้ยอย่าเราแพ้เฮ้ยโซ่
ช้างทำอะไร
โดนเพียน
คุยคุย เกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่
มีห้าไม่แรงได้
เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าดิเฮ้ย
เพียนเรียบร้อย แล้วถ้าอย่างนี้เมื่อกี้แบบไอ้D5หรือว่า GTO มันแรงกว่ากัน
ดีข้างน่าจะแรงกว่าเขาก็ปิด
อุ้ยเกือบแล้วแม่รถตัดหน้า
โอ้ วิดีโอกลับมาอีกแล้ว แต่กูอีกกูเนี่ยก็ กูเรียกมันให้หน่อยกูอีก
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
โอ้ไม่รู้โอ้พ่อเลย
ไอ้บิว
ถึงน้อยแน่นอน
อย่าง
โอ้ย โอ้น่าจะแพ้ว่ะ
โอเคพี่ดู
ไม่ใช่จะแพ้แล้วแพ้แล้ว
แพ้แต่ออกตัวพี่
ขี่ในมอนจีโอก็โคตรซิ่ง
โอ้ช่างอ่ะจบแล้ว
เฮ้ยที่สามเดิม
เฮ้ย
ร้อยสี่
หน้าที่เอ็มโคตรหาเรื่อง
นี่ไงสามไปล่ะ
โอ้
แค่แพ้แต่ก็ยังนะพี่เอ้ยพี่คะ
ผมว่ารถไม่ไหวจริงว่ะ
ลองไปขับ
ความเร็วอ่ะน่าจะต่างกันต้องลองดูทางโค้งแบบการควบคุม
อะไรวะเนาะ
อุ้ยนี่ เกิดขึ้นได้เมื่อ
เฮียขาที่เลย3 2 1ไป เออเบียดกันเลยเออทีเดียวต้องเบียดกันเองอ่ะเออ โอ้ยโห
รับละเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ในเวอร์ชันคอม
ถ้าไม่แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเองติดเน็ตแล้วเองไม่จำเป็นต้องใช้สายแลนก็ได้นะใช้เป็นตัวไปซื้อตัวอะแดปเตอร์ต่างหากมันไม่กี่บาท อะแดปเตอร์แบบเฉพาะทาง
ผมไม่รู้ว่าเขามันสามารถเอา Wi-Fi ตัวเองไปได้ไหม
มันได้อยู่แล้วมันแล้วแต่เอง
ไม่บางที่มันไม่ได้
เอ้ยบางที่เขาต้องการเองเสียเงินให้เขาหรือเปล่า
ผมไม่รู้
จริงๆพวกเน็ตหอหรือเน็ตโรงแรมพวกเนี้ยจริงๆมันระบบ security มันกากมากเลยมันสามารถเจาะเข้ามาดูได้
อันนี้มันก็ของที่บ้านอะ
อันตราย
ซื้อไอ้เนี่ย แพ็กเกจเป็นในมือถือเออ
อาจจะมี
ซื้อเน็ตมือถือแรง
คืออะไร
ๆเฮ้ย
แต่ได้จริงว่าป่วย
คนยับ
หายเลยเนี่ยชิบหาย
ไม่มีเรื่องหลายเรื่องนะ
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหเรามาเลี้ยว
เพื่อนแม่งบอกว่าประตูเปิดไม่ได้เปิดไม่ออก
โอ้โห
อีกห่อหนึ่งเจอลายนิ้วมือที่หน้าต่าง
เฮ้ย
อะไรนะ
ห่อหนึ่งประตูเปิดไม่ออก ห่อหนึ่งหน้าต่างมีลายนิ้วมือ อีกห่อ
มันเป็นธรรมดาก็มันเป็นหอที่รับช่วงต่อมันเป็นหอมือกี่มือแล้วก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นธรรมดา
ของอำหำมาเปล่า
ของผมเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าผมฟังกันเท่าไหร่แล้วคุณหลอนไปเองแล้วเห็นภาพอะไรไม่รู้เป็น นึกว่าคราบเลือด คราบสี
มีคนเอาขี้มูกไปป้ายเปล่า
มันจางๆอะคราบสีปกติมันเช็ดไม่ออกแต่แม่งเช็ดออกแต่ได้คิดว่าเลือดแต่ไม่น่าใช่เพราะมันมีหลายจุด
ไอ้
เฮ้ยเกะกะว่ะ
เหี้ยนี่มึงจะไปเดินกลางถนนทำไมวะ
เพราะวะถูกปะวะถูกปะวะ
มันบั๊กไอ้อะไรนะ
ถูกไอ้ถูกไหมถูกไหมเนี่ย
ถูก เฮ้ยรู้ที่หนึ่งเหรอสวยดิ
ไปขวางว่ะ ไปดิ กินไหนกินไหนเฮ้ยเหี้ยมาไฟ
อุ้ยมอเตอร์ไซค์
ที่มีสิ่งที่จอดกลางถนน
เฮ้ยเหี้ยขวางวะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
อ้าวเป๋เป๋เป๋ที่โดนเป๋อ่ะเรียบร้อย เจ้า อู้เร่งความเร็วมากไปหน่อย เอาเป๋เป๋โอ้โหมันเอ้ยรถคันเดียวชนกันหมดเลย
สวัสดีจ้า
พยายามแข่งโค้งไหนเอ้ยลูก
ไปละไปละวันนี้มาเลย บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ
เฮ้ยกูเบื่อดีห้าว่ะใครได้จัดการดูดิ
เอ้ยตามมาดีๆ top form ดีๆซีสกัดดาวลูกเช่
เนี่ยเรามีตัวแทน3คันหน้านะครับเรามีตัวแทน
แล้วกูแม่งเลี้ยวไกลเฮ้ย
มาเดี๋ยววัดกันดีห้าละ
ไล่ตัวแทนไปแล้วหรอ
พี่เลี้ยวพี่
โอ้
ซอสอะ
กับกูพลาดโค้งหน้า
พี่รุดด่วนเลยพี่รุดด่วนเลย ผมบังลายไว้แล้วบังลายไว้แล้ว
เจฟไปขึ้นทางนี้แล้วเจฟ
เฮ้ยไม่ไปนะ ประวานไม่คือทางนั้นไหนแต่ไม่อุตส่าห์มาอย่างที่
เอ็ม มองอะไรเนี่ย
เฮ้ยแดดแม่งลงนะมันมืดมองไม่เห็น
แต่ทาลงแต่ทาลงเนี่ยแต่ย้อนแต่ สองตาตาจะบอด
มันเป็นสีเทา
เนี่ยสาวหน้าเขาเอาดูเดือดจัด
แล้วมันคืนเลยแบบ ตาไม่เห็น
วิ่งรถ
แต่ตรงนี้อย่าเว้นเลยอย่าเว้นโอ้ย
เอ้ยไม่ทีเดียวมันสี่ขับสี่แม่งโอ้โหมันเร่งไวว่ะ เอาต้นอ่ะ
เอา
แรงไปหน่อย รถแรงไปหน่อย
ใครทำเพี้ยน
ช่างอยู่ไหนเนี่ยช่าง
เอายาเมียนนะ
อุ้ยมอไซค์มันเขา โอ้โหมอไซค์
แก้ไหมแก้ไหมอย่างเงี้ย แก้สักรอบไหม
ยังไม่ถึงเวลา อ้าว เกือบ
โอ้ยแม่งมีคนเหยียบคันเร่งไม่เบียดไม่เหยียบเบรกกันเลย
โอ้โห หักไม่ไปแล้วว่าเฮียเราไม่ได้ใส่ armor มาเฮียบี้หมดแล้ว
อ้าว
เฮียถึงว่าแม่งเลี้ยวเป๋ ปกติเอาไว้ทำ bug ไง แม่งไม่ได้ใส่ armor มา
เฮ้ย ใครที่หนึ่งอ่ะ
พี่
เขาแบกความไอ้นี่ไว้อยู่ความหวัง
เฮ้ยแต่ถ้าพวกเราเข้า3คนได้อยู่ มาเลย
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
โอ้โหไม่3คนท้ายเลยนี่หว่า
เอาคนท้ายเลยพี่เอ้ย
ไอ้ตรงนี้ต้องเอาขวาออกซ้ายวะ ซ้าย
ขวาขวาขวา
ร้อยขวาเสร็จแล้วขวาขวาเสร็จแล้วก็ซ้าย เฮ้ย รถควันขึ้นรถควันขึ้นแล้ว รถจะพัง
โอ้โหดู NPC ชนนี่โอ้โห ชีวิต
รถจะพังแล้ว
โอ้ตามไม่ทันแล้วว่ะเอ้ยโอ้กูเจออะไรวะนี่
ไม่ไหวแล้วรถควันขึ้น
โอ้ เหี้ยแพ้ขาดเลย
เฮ้ยยาดีฮะเฮ้ย
ไปซ้ายขวาวะ ซ้ายดิซ้ายไหน
ไม่ไหวแล้วพี่จ๋ารถจะพัง
แล้วใครวะเนี่ย
เอ้ย เอ้ยมาทำอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยชนะ
โอ้โหไม่
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ชนอย่างนี้
ก็เกรียนนะ
โอ้ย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 เกียนเกียน
เหลี่ยมจัดเลย
โอ้โหไอ้ดาวเทปอ่ะ ชนด้วยแหละ ชนเยอะยิ่ง
เราวิ่ง
ยิ่งเลอะเทอะเลย
มาแล้วเนี่ย
3 2 1ไป
ตามไปอีกคันเหรอ
คันไปคัน
มันไม่เอาโค้งเลยไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาอะไรในชีวิต
รอบนี้แหละตัวสี่แน่นอน
ตูสี่
อะไรอ่ะ
เฮียเหรอ
เฮ้ยคนรักไก่โดนนะเฮ้ย
เฮ้ยใครไปไหน
ใครไปไหนเอาขวาเอาขวา เมื่อกี้มึงวิ่งด้วยกันนี่นะโอ้ยคันตัวหน้าแม่งเลื่อยจัดเลย
โคตรไวเลย
เฮ้ยพี่บอกให้เมื่อกี้นะ
ผมดูไม่ทันตอนต้น
โอ้ย
คนรักไว้คน
เมื่อกี้มันเพิ่งวิ่งไปมันลืม มันลืมไวจังวะ เอ้าไม่ กูหลบพ้นโอ้ยโดนเสยอีกโอ้
ตายที่โหลเลยแสบ
เฮ้ย
วิรุณ
โอ้ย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 ทีเดียว เดี๋ยวปั่นเดี๋ยวปั่นร้อยวิ่งกินดิน โอ้โห เว้ย
เรื่องอะไรวะ
ชนต่อ
โอ้ยโอ้ยกูนึกว่ากูจะกระเด็นออกไปไอ้เชี่ย
ผมว่ากระเด็นออกไปเรียบร้อยพี่ กระเด็นออกไปแล้ว
ไอ้แดง
อย่า
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
อย่าอย่า ดูดิ
เราจะไม่ทำอะไรเลย โอ้ย
นี่ ไม่กำไป
เฮ้ย
โอ้ย
ทำอะไรกันแล้วเนี่ย
แข่งรถกันพี่แข่งรถกัน โอ้ย
ชุมพล เฮ้ยมันเฉียวตลอดเลยวะ
เนี่ยเขาเรียกเวรกรรม เล่นคนอื่นไปเยอะ
ว่าแปลกๆแล้วว่าไอ้เหี้ย Comet SR เนี่ยแปลกละ เริ่มมีกลิ่นว่ะ
โอ้
ขี่รถเล่นกันเฉยๆเนี่ย
มา
คลิปอัดคลิป
มันขี่แบบว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
โอ้โห
อุ้ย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 รอดเลยมาแล้วเว้ย
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยทำอะไรไม่รู้
มาแล้วเว้ย
มาเร็ว
ตกเขา
ผมตกรอบแรกอ่ะ
พี่ตกเขาไปไกลเลยนุ่ม หลายกิโลไปแล้ว
ตัดหน้า ทางโค้งเยอะแบนทีจีดีเอสเสียแน่นอนรอบนี้
โอ้ย
อ่าฮะหวานเจี๊ยบหวานเจ๋ย
ไม่ตั้งใจเวียนไม่มีสิมาชมพอดี
เฮ้ยหมาไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานะ
เฮ้ย เฮ้ยทางตรงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถามไปไหนเหี้ย
ดูโหดน่าเกลียดจ้า
เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจ
หาเต็มตา
คลิปแม่งฟ้องเคยดูนะ
ผมไม่ได้ดูกระจกหลังเลยผมดูได้ที่ไหน
ถอดออกหรือเปล่า
ไปไหนมานะ
เลี้ยวผิดทางไอ้สัสเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้พี่เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรเป็นกรรม
เฮ้ยผมโดนตัวอะไรไม่รู้กัด
นี่อะไรเป็นกรรมทำไม่เยอะ
อ้าวเอาทีเดียว โอ้ไม่เงยเสียเลย
ไปดูคลิปได้นะถ้าอัดอยู่อะเมื่อกี้ เหี้ยเหี้ยมึงมันเยอะไปหรอกบอทมึงยังรัดเลยฮะ
บดได้จังวะนี่ตรงนี้
กดจะอื้อ
อย่าครบอย่าครบ
ตีผูไข่วะตัด
เออ
โอ้ สะบัด
โอ้โหใครแม่งมาเสียหลักตรงนี้วะเนี่ย
นี่แหละแข่งกันอยู่หรอ
ตึงตึงตึง
ใช่แข่งกันอยู่
ตีมันค้ำคอ
แข่งกันอยู่แข่งกันอยู่
โอ้ยเจ๊เอา เอ้ยทนไว้อีกโอ้โห
โอ้ยพี่ป้าขับอย่างนี้ ขับอย่างนี้พี่ตั้งแถวใหม่ไม่ได้หรอก
มาแล้วเว้ย ถ้าขอเจ๊
เป็น easy express ก็ได้
ตอนนี้ใครเป็นหัวแถวอ่ะพี่ปา
เป็นโซ่
โอ้โห
กะ
พี่เป็นโตเป็นหัวแถวอ่ะ
คนที่ไปแถว
พี่เจเขาแบบขับไปไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เลยเป็นหัวแถวเลย
อ๋อ
ไม่เล่นกับโค้งไอ้ เราไม่ทักเลยนะไม่ไปเดียว
ไม่เห็นแล้วจังหวะนั้นอ่ะคือเปิดแมปไอทีมันหายไปไหนวะ
ก็มันไปขี่เลยกันว่าไอ้ดูเนี่ยมัน มาคนละโค้งที่ว่า
ตรงเนี้ยพลาดตลอดเลยครับ
ตอนที่เปิดคือแบบเห็น
เฮ้ยโอ้โหสไลด์เขาว่ามาสไลด์โค้งเดียวพี่ไปโค้ง
ไม่ตรงเนี้ยพี่สไลด์สองรอบ
กำลังตกใจอยู่ว่าแบบมันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีเดียวทีเดียว
เอาที่ไหนได้
ไม่ได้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 
สามรางวัลเลย
หนูวะ
เอาเว้ย
ไม่น่ามาโคตรตรงนี้ เดี๋ยวพลาดเถอะเจ็บ
อ้าวทีเดียวแล้วกันนะ ยังไง ยังไง
โอ้โห
ทำไมกูเจอทุกรอบเลย
เอ้ยกูเกือบได้ เอาเว้ย ไอ้เจี๊ยบคนเดียว เออ
ศึกตัดสินนะใครจะได้เป็นหัวแถว
ทีเดียว คนเดียว
ไอ้มึงเปิดเกียร์ดิไอ้เหี้ย
เป็นผม
ทีเดียว
จริงนะ
พวกสุดท้ายแล้วเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย